สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับนิยายวาย นิยายเสียงจากช่องปริยวิทย์นิยายเสียงนะครับ กลับมาพบกับนิยายวายเรื่องอดีตรักจอมราชันกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ แอดขอฝากช่องนิยายเสียงของปริยวิศว์และฝากนิยายเรื่องอื่นๆให้คุณผู้ฟังเข้าไปกดรับฟังกันให้เยอะนะครับ มีเรื่องที่จบไปแล้วหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไปฟังนิยายวาย อดีตรักจอมราชัน วันนี้ขอเสนอเป็นตอนที่ สามสิบเจ็ด ห่วงกรรมที่ติดค้างในใจ อินทาราคานเข้าไปหาหลวงลุง พร้อมกับสะอื้นไห้ออกมาเป็นวรรคเป็นเวร เขาคลานเข้าไปหยุดอยู่ตรงหน้าแท่นที่นั่งของหลวงลุง ก่อนจะก้มลงกราบอีกครั้ง หลวงลุงเอื้อมมือมารับเอาสองมือที่กราบลงไปของอินทารา แล้วเปรยยิ้มให้อย่างอบอุ่น อินทารา เจ้าคงทุกข์ทนใจมากเลยสินะเจ้า คำถามอ่อนโยนจากหลวงลุง ยิ่งทำให้อินทาราร้องไห้ออกมาอย่างหนัก จนตัวงอเป็นกุ้ง จนผมต้องรีบถลาเข้าไปประคองร่างเล็กเอาไว้ พร้อมกับมองภาพเหตุการณ์นี้ต่อไปแบบงงๆ ท่านพ่อ ข้าขอโทษ เป็นความผิดของข้าเอง ข้าขอโทษ หากวันนั้นข้าอยู่ที่นั่น หมู่บ้านของเราก็คง ก็คงจะไม่ <laughs> อินทารา อย่าร้องไห้ไปเลย อินทารา คุณเป็นอะไรไป ผมถามออกไปด้วยความตกใจ อนิจจัง อนิจจา ทุกใดไหนเล่า ก็ไม่เท่าความทุกข์ใจ ไม่ใช่ความผิดของโยมหรอกนะ โยมอินทารา หากแม้วันนั้นโยมอยู่ด้วย ก็คงช่วยอะไรไม่ได้ คงจะตายไปพร้อมกันในครั้งนั้นแล้ว วันนี้โยมคงไม่ได้มานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้หรอกนะ บุญกรรมของคนเราแตกต่างกัน นอกจากจะชดใช้กรรมแทนกันไม่ได้แล้ว ก็ยังหลีกหนีกันไม่ได้ด้วยนะโยม เหมือนกันกับโยมทั้งสอง ที่ยังต้องกลับมาเจอกันอีกครั้ง ฉันใดก็ฉันนั้น ผมและอินทารา หันมองหน้ากันอีกครั้ง เสียงสะอื้นกับคราบน้ำตาเหือดหายไปในที่สุด เหลือเพียงแค่คำถามมากมายที่ติดอยู่ในใจของผม ที่มันยังคงต้องการคำตอบ ผมมองภาพที่หลวงลุงลูบศีรษะของอินทาราแผ่วเบา ด้วยปลายนิ้วมือสองสามที ก่อนจะดึงมือกลับมาวางไว้ที่หน้าตัก หลวงลุงบวชเป็นพระมาตั้งแต่จำความได้ ตอนเด็กๆแม่ชอบพาผมมาที่นี่ เพื่อให้ผมกับพี่ชาย ซึมซับการมาที่วัด แต่ก็เปล่าเลย ผมกลับกลัวการมาที่นี่ แม้แต่พี่นักรบก็ชอบการมาหาหลวงลุงตั้งแต่เด็กจนโต จนป่านนี้ก็ยังคงมาที่นี่อยู่บ่อยๆ หลวงลุงเคยเจอกับอินทารามาก่อนด้วยเหรอครับ เคย แต่ปัจจุบันนี้เพิ่งเจอเป็นครั้งแรก คำตอบของหลวงลุงยิ่งทำให้ผมสับสนไปหมด ในเมื่อเคยเจอกันอยู่แล้ว แล้วทำไมผมถึงได้ฝันถึงเขามาตลอดเจ็ดปี ทั้งที่เราตั้งหากที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ตกลง คุณเป็นคน หรือเป็นอะไรกันแน่ มึง แล้วมึงหายไปไหนมาวะตั้งนาน หลวงลุงก็บอกให้ทุกคนสวดมนต์เรียกมึงกลับมา กูสวดจนปากแทบฉีก แล้วนี่มึงไปเจอกับ คุณคนนี้ที่ไหนวะ ทำไมเขา แต่งตัวแปลกๆ เป็นนักแสดง หลงทางมาเหรอวะ ไอ้พอดเพื่อนผมมันคลานเข้ามานั่งข้างผม แล้วเอาไหล่กว้างมากระทบไหล่ของผมอย่างแรง ก่อนจะถามซะยาวเหยียดจนไม่รู้จะตอบคำถามไหนก่อนดี ไม่ใช่เว้ย เออ ทุกคนครับ นี่คืออินทารา เขาเป็น เออ จะบอกยังไงดีล่ะ คือผมจะพาเขากลับไปอยู่ด้วยกันที่บ้านเรา แม่ครับ ผม ขออนุญาตนะครับ ผมถือโอกาสแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับอินทารา และถือโอกาสขออนุญาตคุณแม่ ที่เป็นเจ้าของบ้าน เรื่องให้อินทาราไปอยู่ด้วย คุณแม่มองหน้าผมนิ่ง เพราะนี่เป็นครั้งแรกกับการทำอะไรที่ไร้ซึ่งเหตุผลของผม แม้แต่ไอ้พอดเพื่อนสนิทก็น้อยครั้งมากที่จะได้ไปนอนที่บ้าน ผมเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว เข้าร่วมกิจกรรมบ่อยก็จริง แต่ก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอยู่พอสมควร เป็นลูกเต้าเหล่าใคร มาจากที่ไหนเหรอจ๊ะหนู แล้วบ้านอยู่ที่ไหนกัน พ่อแม่น้องเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอลูก ถ้าจะให้ไปอยู่ด้วยกัน ที่บ้านของเรานะ คุณแม่ตอบคำถามผมด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่ก็ขัดใจผมเป็นที่สุด แต่ก็ไม่แปลกเลยที่แม่จะสงสัยความเป็นไปเป็นมาของคนที่ผมกำลังจะพาเข้าไปอยู่ที่บ้าน แบบไม่รู้ว่า ในฐานะอะไรด้วยซ้ำ คืออินทาราเขา อืม มิเป็นไรดอกนาท่านจอมทัพ ข้าจักอยู่กับท่านพ่อ อีกอย่าง ยังอยู่ใกล้เรือนนอนของข้า หากคิดถึง ก็เดินไปมาหาสู่กันได้ ท่านกลับไปเสียเถิด แต่ผมตั้งใจแล้ว จะพาคุณกลับไปอยู่ด้วยกัน อย่าทำให้ท่านนาลำบากใจเลย ข้าเองก็มีเรื่องจากพูดคุยกับท่านพ่อมากมายเหลือเกิน แต่อินทาราใจเย็นๆเถิดพ่อ พ่อจอมทัพ จำคำที่รับปากไว้กับอาตมาได้ไหม ว่าให้ใจเย็นๆก่อน เฮ้ย ผมเงียบไปเลย เมื่อเจอคำทัดทานจากหลวงลุง ให้จำคำพูดที่เคยรับปากเอาไว้ว่าจะใจเย็น จนต้องยอมล่าถอยกลับมาตั้งหลัก ผมยอมกลับบ้านแต่โดยดี โดยที่ไม่มีอินทารากลับไปด้วยอย่างที่ตั้งใจ ไม่รู้ว่าผมต้องรออะไร และต้องใจเย็นอยู่เพื่ออะไร อีกใจหนึ่งก็คิดอยู่เหมือนกันว่า แล้วผมจะดิ้นรนพาอินทารากลับไปบ้านด้วยทำไม กับคนที่เพิ่งรู้จักกัน ความรู้สึกตอนนี้ มันสับสนไปหมด โกรธแม่หรือเปล่าลูก เงียบเชียว เปล่าครับแม่ แม่เอ่ยถามผมในขณะที่เดินออกมาจากอุโบสถ เพื่อมาที่รถของพวกเรา ผมไม่ได้โกรธอะไรแม่จริงๆ แค่รู้สึกจุกๆและผิดหวังกับอะไรไม่รู้ ถึงได้เงียบมาตลอด ผมโยนกุญแจรถให้กับไอ้พอดเป็นคนขับรถ ตอนขากลับ ซึ่งผิดกับที่ผมตั้งใจไว้ว่า จะขับรถเองทั้งขาไปและกลับ เพราะเป็นห่วงรถมาก แต่ตอนนี้กลับไม่มีอารมณ์แม้กระทั่งจะขับรถที่ตัวเอง ทั้งรักทั้งหวงนักหนา แม่ครับ เรานอนที่นี่ไม่ได้เหรอครับแม่ ฮะ มึงจะบ้าเหรอ กูไม่เอาด้วยนะเว้ย ได้สิลูก ลูกอยากจะนอนที่นี่เหรอจ๊ะ ครับ ผมตอบออกไปตามความต้องการจากใจจริง ที่เสนอไปอย่างนั้น ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ รู้แต่ว่าไม่อยากห่างจากอินทาราเลย แม้แต่นาทีเดียว ต่อจากนี้ พี่นักรบยิ้มกว้าง ก่อนจะเดินมาโอบที่ไหล่ของผม แล้วลัดเข้าหาตัวเองแรงๆอย่างพอใจ ถูกใจพี่ที่สุด ยังมีอะไรอีกเยอะที่พี่อยากรู้ จากนั้นพี่ก็เดินไปประคองแม่ให้เดินกลับไปยังอุโบสถอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงโหวกเวกโวยวาย ของไอ้พอดเพื่อนรักของผม ผมกลับยิ้มกิ่มแล้วกระชากคอมันมาล็อกเอาไว้ แล้วพามันเดินกลับไปพร้อมกัน แล้วมัน ก็เอาแต่บ่นไม่หยุดปาก อะไรวะเนี่ย มึงพากูมาแกล้งชัดๆเลยเนี่ย ถูกใจมึงคนเดียวเลย อะไร ถูกใจคนเดียวที่ไหน แม่กับพี่นักรบก็ถูกใจด้วย ยกเว้นมึง เพราะฉะนั้น มึงจงถูกใจเดี๋ยวนี้ เออ ถูกใจก็ได้วะ ชิบหาย แล้วเราก็หัวเราะกันลั่นพร้อมกัน จากนั้นก็เดินกอดคอกันไปยังจุดเดิมที่เราเพิ่งออกมา ว่าแต่ เขาเป็นใครวะ หลงทางมาจากไหน โทษฐานที่มึง พากูมานอนวัด เล่าให้กูฟังเดี๋ยวนี้เลย ถ้ากูบอกไป มึงจะเชื่อกูไหม อย่าบอกนะว่าเขาหลงยุคมาจากสมัยแคว้นโบราณที่มึงบังเอิญไปเจอเขา ตอนที่มึงหายตัวไป มึงก็เลยพาเขากลับมาด้วย ถูกต้องแล้วครับ ผมทำท่ายกมือขึ้นชี้ไปที่เพื่อนของผม ทั้งสองข้างอย่างล้อเลียน พร้อมกับชี้เข้าที่ลำตัวของมันจนโดนบรรดาเขาให้ โอ้ยไอ้ห่าเลิกเล่นสักที บอกความจริงกูมา มัน เป็นความจริงว่ะ จากนั้นพวกเราก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่ผมจะเริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างให้มันฟังทั้งหมดเท่าที่ผมรู้มาจากอินทารา บวกกับสิ่งที่ผมประติดประต่อมันเข้ากับความฝันของผม มันยากที่จะมีใครเชื่อ แต่ทว่า ขนาดคนที่ไม่เคยคิดจะเชื่อเรื่องพวกนี้ เลยอย่างผม ยังเริ่มคอยตามได้ อย่างไอ้พอด คงไม่น่ายาก และมันก็คงไม่หาว่าผมเป็นบ้าหรอกนะ มึงเคยเป็นผัวเขาเมื่อชาติที่แล้วงั้นเหรอวะ เฮ้ย สุภาพหน่อย สามีก็พอ <laughs> เออเออเออ สามีก็สามี แล้วหลวงลุงมึงละวะ ทำไมเขาถึงเรียกหลวงลุงของมึงว่าท่านพ่ออ่ะ อันนี้กูไม่รู้เลยเว้ย อยากรู้ต้องรู้ ปะ เราไปถามหลวงลุงกัน กูก็ชักอยากจะรู้อะไรขึ้นมาซะแล้วล่ะสิ ปะ หลังจากที่หยุดยืนคุยกันอยู่ตั้งนาน เราก็เดินหน้าต่อไปยังอุโบสถอีกครั้ง สีหน้าไอ้พอดเพื่อนผมมันเปลี่ยนไปมาก เริ่มมีสีสันสดใสขึ้น ไม่ผิดหวังจริงๆ ที่มีมันเป็นเพื่อน พระคุณเจ้า จำเรื่องราวในอดีต เมื่อชาติภพเก่าก่อน ได้อย่างใดกัน อาตมาใช้วิธี นั่งสมาธิ เจริญภาวนา เป็นกิจวัตร หากข้ามีพยศ หนีออกไปจากหมู่บ้าน คงมิเกิดเรื่องเช่นนี้ เรื่องเช่นนี้ มันต้องเกิด ช้าเร็วก็ต้องเกิด ไม่มีใครหนีกรรมพ้น มีความจริงที่อาตมาอยากบอก และยังคงติดค้างในใจ จนเป็นห่วงกรรม ติดมาจนถึงชาตินี้ ทำให้อาตมาวนเวียนคิดแต่เรื่องเก่าๆ ไม่สามารถหลุดพ้นได้ โยมอินทารามาก็ดีแล้ว อาตมา จะได้บอกความจริงสักที หลวงลุงเงียบไปนาน ก่อนจะเริ่มพูดต่อ จากวันที่ไฟไหม้หมู่บ้าน พวกเราไม่ได้ตายกันทั้งหมด อาตมาพาคนที่เหลือ หนีเข้าไปในป่า องค์ราชันวรมัน ส่งคนออกมาค้นหา แล้วมาช่วยเหลือเอาไว้ ท่านพี่ส่งคนออกค้นหา มีหรือข้าจะไม่รู้ ท่านคันที ท่านปิดบังความจริงข้าได้อย่างใด เอ่อ กระหม่อม เอ่อ กระหม่อม อย่าว่าโยมคานทีเลย อาตมาเป็นคนบอก ให้ทุกคนเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเอง ราชันวรมันเอง รับปากว่าจะไม่บอกก็ไม่ยอมบอกไปจนวันตาย อาตมาผิดต่อโยมแล้ว ที่ทำให้โยมเป็นทุกข์ใจตลอดมา มิเป็นไรดอกหนา เรื่องมันผ่านมานานนมแล้ว นานเหลือเกิน พระคุณเจ้า จักว่าอันใดหรือไม่ หากข้าแลท่านคานที จะขอปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ อาตมาไม่ว่าหรอก คนที่จะว่า เดินมาทางนั้นแล้ว ผมกับเพื่อนรักเดินกอดคอกันขึ้นมาบนอุโบสถ ทุกคนที่กำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ หันกลับมามองกันเป็นตาเดียว พวกเราทั้งคู่เดินเข้าไปแล้วนั่งลง คลานเข่าเข้าไปใกล้ๆ ไอ้พอดไปนั่งข้างพี่นักรบ ส่วนผมเดินดิ่งไปนั่งข้างอินทารา ผมยิ้มหวานมุมปากละมุนให้กับเขา แต่กลับถูกเจ้าตัวมองค้อนเบะปากใส่ซะงั้น แต่ก็ยังน่ารักว่ะ ถือว่าให้อภัยแล้วกันจบลงไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับ สำหรับตอนที่ สามสิบเจ็ด แล้วมาติดตามกันใหม่นะครับ เรื่องราวกำลังจะดำเนินตามพล็อตเรื่องที่แอดได้วางเอาไว้ ดูท่าหนทางนี้คงอีกยาวไกลนะครับ จริงๆที่ดึงเรื่องเอาไว้ เพราะอยากให้รู้ว่าตัวละครทุกตัวที่อยู่ในเรื่องมีความสัมพันธ์ระหว่างกันทั้งหมด ตอนนี้ค่อยๆเปิดเผยไปทีละคนทีละคนแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และก็กดกระดิ่งเพื่อให้แจ้งเตือนตอนต่อไปที่จะมาในวันถัดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบายครับ